สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ ทุกท่านวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนค่ะ วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยก แยกรอบสันพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ สิบหก ก่อนนะคะทุกคนค่อยมาต่อวันที่ สิบเจ็ด พี่น้อง วันที่ สิบหก ก็เอิญควรให้เจ้าของก่อนพี่น้องขาคำนวณเลขเข้านะคะทุกคน ลาวสตาร์เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบหก แล้วนะคะทุกคนขา บางวันเจก็จับคู่หลุด บางวันเจก็จับคู่เข้าเนาะพี่น้องเจจับคู่หลุดเข้ามาสี่วันเจจับคู่หลุดไปหนึ่งวันเนาะค่ะวันที่สิบหกเจให้เด่นสามและสองมาหนึ่ง สาม สอง สอง หนึ่งเข้าคู่ตัวเด่นเลยนะคะทุกท่านสาม สอง สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองใจบ่ได้จับให้พี่น้องเจจงไว้ให้เพื่อนออก นะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์นะคะทุกคนค่ะหลุดหมดพี่น้อง เสียงก็จะเป็นอ่อยๆนะคะทุกคนเจอัดคลิปยาวต่อหกคลิปรวดนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นง่วงนอนนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ คลิปก็อาจจะลงแต่เช้าหรืออาจจะลงเร็วนะคะทุกคนเพราะว่า เวลาประเทศที่จะอยู่นะคะทุกคนค่ะต่างจากเมืองไทยสองชั่วโมงเนาะค่ะจะอยู่ประเทศญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง ต่างจากบ้านเฮาสองชั่วโมงนะคะอาจสิลงให้ ไว้แน่นะคะทุกคนหรือช้าบ้างก็ต้องขอโทษขอไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาต่อวันที่สิบเจ็ดเลยแล้วกันนะคะทุกท่านวันที่สิบเจ็ดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ห้าและสี่เมื่อนี้สิตายหรือสิเข่าพี่น้อง ทุกคนได้ยินเสียงรถพยาบาลนะคะทุกคนอยู่ติดถนนนะคะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะ คู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกท่านสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะห้าค่ะห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าสี่ ห้าสองบ่ได้เลยพี่น้อง ถ้ามักพี่น้องค่อยตามเด้อค่ะ พี่น้องคะตัวเลขจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งยังมาพี่น้องสี่นะคะ ทุกคน สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สอง สี่เจ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ห้าสี่สี่ห้า คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะ ทุกคนเมื่อนี้ใจมักสี่สามสามสี่ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะ พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า จับให้ทั้งสองคู่ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะสี่ค่ะสี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่จับให้อยู่สี่หกหกสี่ใจว่าได้จับให้ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะส่วนห้าสามสามห้า สี่สองสองสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านค่อยตามนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมัน สุขสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ